ครับน่าให้สลามเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเลยนะครับแหมเวลานั้นพวดมาเต็มที่แล้วนะครับใกล้จะสู่เวลามักริบครับ
จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกงลาลาลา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 โตไปไม่โกง
ยังนะครับนี่เพลง น้ำจิ้มก่อน ต่อไปไม่โกง
จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวม ทำได้ไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำได้ไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีโตไปไม่โกงลาลาลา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 โตไปไม่โกง
จริงนะ โตไปไม่โกง สัญญา